เรือนไทยนะครับ ก็วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมา ชมการอัปเดตหน้างานนะครับ หลังนี้นะครับที่ผมเคยไลฟ์สดไปนะครับ เป็นบ้านของพี่ธัญญานะครับ ลงที่อำเภอ จอมทองนะครับ จังหวัด เชียงใหม่นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับก็ชิ้นงานนะครับ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนนะครับ ก็ในส่วนของม้านั่งนะครับ ที่ผมไลฟ์สดไปเที่ยวก่อนนะยังวางอยู่พื้นนะครับ ตอนนี้ทีมงานช่างนะครับ ก็ได้ทำการติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นม้านั่งนะครับ พนักพิงลายฉลุนะครับ แล้วก็ ตัวชิงช้านะครับ ผมประตูหน้านะครับ เรียกว่าตอนนี้นะครับงานก็ เรียกได้ว่า 90% นะครับสำหรับตัวงานไม้นะครับผม เดี๋ยวผมพาชมรอบๆก่อนนะครับสำหรับตัวงานนะครับ ก็ตัวงานเป็น ผนังแนวตั้งนะครับ ผนังแนวตั้งลูกฟัก ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้5เมตร50นะครับผมส่วนความยาว8เมตรนะครับสำหรับตัวของหลังนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับน้องๆทีมงานได้ไล่เก็บนะครับ เก็บงานในเรื่องของ งานที่ต้องทำสีนะครับ เพราะว่าเย็นนี้นะครับ เราจะทำสีนะครับ เราก็เลยต้องเก็บงานโป๊ะนะครับ แล้วก็อุดรูให้เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูมุมนี้หน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นไฮไลท์นะครับ เรียกว่า หน้าต่าง3ช่องติดกันนะครับ3ช่องติดกันเนี่ย พอเราทำผนังเสร็จขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด่นขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นช่องลมนะครับ ระบายอากาศของห้องน้ำนะครับผมแล้วก็ มีหน้าต่างด้านหลังนะครับ1บาน นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ในส่วนของด้านใน ก็ตอนนี้ไปชมงานดิบกันก่อนนะครับ ตอนนี้ขางด้านล่างนะครับ เราขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีการขัดเรียบร้อย เพื่อที่จะ เตรียมชิ้นงานลงสีเย็นนี้นะครับผม เดี๋ยวก็จะมี การ ใส่หน้าต่างนะครับ แล้วก็ประตู นะครับ แล้วก็งานฝ้านะครับ ฝ้ากับ ตัวสุขภัณฑ์จะเข้าพรุ่งนี้นะครับผม ก็นี่เป็นมุมมองด้านหน้านะครับผม ตัวด้านหน้าเนี่ย ตัวเมตร50นะครับ เอ้ยไม่ใช่โทษทีครับเมตร20นะครับผมตัวนี้ ช่างใส่ไม้ค้ำนะครับ ต้องใส่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเขายื่นออกมาเยอะนะครับ เพื่อจะปิดตัวบันไดนะครับ ตรงนี้จะมีบันไดยาว เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในคร่าวๆกันนะครับ ก็ตอนนี้บ้านก็ยังเตี้ยอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนยกสูงก็จะสวยไปอีกแบบ ก็มีประตูนะครับ ประตูด้านหน้าเซตประตูด้านหน้าเนี่ย เป็นเซตของพี่ออนนะครับพี่ออนหาดใหญ่นะครับ หรือว่าของเฮียหมูนะครับ แบบเดียวกัน เฮียหมูที่ไปลงที่ด่านช้างสุพรรณบุรีนะครับ แบบเดียวกันเลย ตัวด้านหน้านะครับ หลังนี้ค่อนข้างจะมิดชิดหน่อยนะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการจะล็อกประตูนะครับผม พอเข้ามานะครับ เราก็จะเจอฝั่งซ้ายนะครับ เป็น ตัวชิงช้านะครับ แล้วก็ม้านั่ง2ตัวนะครับผม ตรงนี้เป็น แบบที่ลูกค้าฟิกมาให้นะครับ ว่าต้องการชิงช้า1ตัว เป็นสาเหตุที่ต้องทำให้ประตูนะครับเปิดออกด้านนอกนะครับ ปกติเนี่ยเราจะเห็นประตูเปิดเข้าด้านในนะครับ แต่พอตัวนี้เป็นชิงช้านะครับ ถ้าเปิดมาด้านในนะครับ จะชนตัวนี้นะครับผม ก็ในห้องนอนนะครับ ตอนนี้ผนัง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็พื้นขัดไป1รอบนะครับผม แล้วก็โป๊ใหม่อีก1รอบนะครับ เพื่อที่จะ ให้รูนะครับที่อยู่พื้น นะครับไม่มีรอยนะครับผม เราจะโป๊แล้วก็ขัดรอบแรกนะครับ แล้วก็ โป๊รอบ2นะครับ เพื่อที่จะได้เก็บรายละเอียดในเรื่องของ รอยต่างๆ ให้มัน เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวพามาชมผนังด้านในกันนะครับ ว่าเราทำกันยังไงเอ่ย ผนังด้านในนะครับ ผมจะ ค่อนข้างจะ กำชับช่างนะครับ ในเรื่องของการต่อผนังด้านใน นี่เป็นผนัง2แผ่นนะครับ เรามีรูให้ประมาณนี้นะครับผม ไม่ห่างนะครับ ถึงแม้ว่าด้านนอกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านนอกดีกว่า จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวมอบลูกฟัก ตัวนี้5เซนนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ทำให้ตัวข้างในห่างนะครับ ถึงแม้ว่าข้างนอกจะปิดได้ถึง5เซนนะครับผม ก็เพื่อที่จะ ลดความเสี่ยงนะครับ ในการที่ เวลาฝนตกนะครับ น้ำจะเข้า แล้วก็จริงๆแล้วตัวไม้เก่าเนี่ยมันจะไม่ยื่นไม่หดแล้วนะครับ มันจะอยู่ตัว นะครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราให้ชมด้านในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แทบจะติดกันนะครับ ถ้าจะมีแผ่นห่างก็จะเป็นบางช่วงระยะนะครับ ที่เราต้องยืดใส่วงกบนะครับ อาจจะห่างนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับมากมายนะครับ เพราะว่า อย่างที่แจ้งไปนะครับ เราระวังเรื่องน้ำมากกว่านะครับ ก็แนวนี้ครับโครงหลังคานะครับ เวลามุงหลังคาออกมาแล้วก็จะถี่ๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านใน ถึงแม้ด้านบนเราจะมองยาวนะครับ แต่ด้านในมีตัวค้ำถึง4ตัวนะครับ คานลอย4ตัว อันนี้ตัวกั้นห้องเราจะไม่ใช้ซีไลน์นะครับ เราจะใช้เป็นไม้จริงเลยนะครับผม แล้วก็การรับน้ำหนักนะครับ การรับน้ำหนักในแต่ละจุดเนี่ย เราก็ใช้เป็นการเข้ามุมองศานะครับ 45 แบบนี้เลย ดูเรียบร้อยนะครับ ถึงแม้จะไม่มีคนดูนะครับ ด้านใน พอปิดฝ้าไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ไม่รู้แล้วนะครับ ว่าด้านในเป็นไง แต่ผมมาถ่ายให้ดูก่อนนะครับ ในการรับน้ำหนักจุดด้านในเนี่ยก็เป็น 45 แบบนี้นะครับ จะทำให้การรับน้ำหนักแน่นขึ้นนะครับผม ก็ทั้ง2ห้องนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องนี้กันนี่นะครับ วันนี้มีการโป๊ะนะครับเก็บรอย เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวน้องๆก็จะขัดกันแล้ว ว่าเย็นนี้มี แผนว่าจะลงสีนะครับ ตอนนี้สายไฟยังไม่เรียบร้อยนะครับ เราหย่อนแค่ในห้องตัวของห้องน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับ ช่างกระเบื้องจะเข้านะครับผม อันนี้ช่องลมช่องระบายอากาศที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับผม ตัวในห้องน้ำเนี่ยพอเข้ามานะครับ เปิดเข้ามาก็จะเป็นตัว อ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็ ตัวชักโครกนะครับ แล้วก็ โซนนู้นจะเป็นโซนเปียกนะครับฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็มีประตูออกไปเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ตู้ออกมาเคาน์เตอร์ครัวตอนนี้เราใส่วงกบเรียบร้อยนะครับ เป็น PVC นะครับผมลายไม้สวยงาม แต่บานเราจะยังไม่ใส่นะครับ บานเราจะไปใส่ที่ หน้างานนะครับ เพราะว่า เวลาเดินทางนะครับ ตัวบานเนี่ยค่อนข้างจะระวังยากนิดนึงนะครับผม ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวตัว L นะครับผมเหมือนเดิมนะครับสำหรับเคาน์เตอร์ครัว แล้วก็มีปรับเปลี่ยนตัวล่างนะครับ ลูกค้าให้ทำเป็นตาสับปะรดนะครับ เพราะว่าแบบเดิมเป็น ตัวทึบนะครับผม พี่ธัญญาอยากได้โล่งๆสักนิดนึงนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับมีเพิ่มเติมมาก็เป็น เคาน์เตอร์บาร์นะครับของพี่ธัญญาแกเพิ่มมา ตอนนี้ก็ รูปร่างค่อนข้างจะชัดเจนนะครับผม ก็ต่อกับเคาน์เตอร์ตัวเดิมเลย เพราะว่าความสูงที่พี่เขาให้มานะครับแบบเท่ากันเลย 90 นะครับผม ที่เราเห็นสูง 90 นะครับ 90 หมายถึงพื้นตัวด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับสูงจากพื้นด้านล่างเนี่ย 90 นะครับ ตัวเคาน์เตอร์บาร์ ตัวนี้นะครับเคาน์เตอร์บาร์จะอยู่ประมาณเมตร70นะครับผมเมตร70แล้วมีประตูอีก 70นะครับ สูง 2 เมตรนะครับตรงนี้ ด้านบนก็ตามลูกค้า fix มาเลยนะครับ ว่าเป็นตะข่ายโล่งนะครับ เพื่อได้ balance กับด้านหลังนะครับ เวลาลมผ่านจะได้มาเป็นช่องเลยนะครับผม ถ้าเรายกสูงขึ้นจะเห็นว่ารูเขาตรงกันพอดีนะครับ ด้านบน ก็ตรงนี้ไม่มีบานประตูนะครับ เป็น คล้ายๆซุ้มนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องตกแต่งอีกนะครับผม ตอนนี้ตัวเคาน์เตอร์บาร์เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนตัวมุมนะครับ เพื่อที่จะให้ สามารถใช้ม้านั่งตัวเดิมได้นะครับ จริงๆแล้วลูกค้า วางแบบมาครับ ให้เราตรงมาเลยนะครับ ให้ปิดถึงม้าเลย แต่ทีนี้พอมีม้านั่งนะครับ ตัวนี้ก็ เลยปรับมาให้เอียงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเก้าอี้นะครับ อีก ตัวนี้เป็น เสากลึงนะครับ ไม้เหมือนกันนะครับ ดัดแปลงมาจากตัวของราวบันไดเสาบันไดนะครับ ก็ทำการดัดแปลง ตัวบนตัวล่างนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ตัวนี้ จริงๆเป็นคาน8เซนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู คาน8เซน นี่นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ผมก็เลยให้ช่างเสริมคานล่างอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นคล้ายๆฝ้าระแนงนะครับ เพื่อ ให้ดูมีน้ำมีนวลขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้ ดูมั่นคงแข็งแรงขึ้นมา ก็สวยไปอีกแบบนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมีชั้น2นะครับ ชั้น2ตอนนี้เราทำด้านล่างหย่อนสายไฟนะครับผม ตอนนี้มี ที่ห้อยแก้วนะครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดูที่ห้อยแก้วถ้ามองจากด้านล่างก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นงานไม้ทั้งหมดนะครับ งาน handmade เลยนะครับ ตัวนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับ ใครที่ดูไลฟ์สด เมื่อวานจะไม่เจอนะครับผม ตัวนี้เป็นงานดิบอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีลายเรียบร้อย ห้อยด้วยตัวนี้นะครับ เป็นหัวกลึงบันไดเหมือนกันนะครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้เห็นพี่ธัญญาบอกจะห้อยแก้วนะครับ พี่เขาวัดมาให้เซนหนึ่งนะครับ ผมทำเซนครึ่งเลย นะครับเผื่อนะครับ ห้อยแก้วก็จะห้อยลงมาแบบนี้ บางคนอาจจะเคยเห็นอยู่นะครับ แล้วก็หลอดไฟนะครับ ตอนแรกเนี่ยคุยกับพี่ธัญญาว่าหลอดไฟเราจะใส่ตรงกลางตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้พอดี มาติดตรงนี้นะครับ ติดตัว เรียกว่าตัวช่วยรับน้ำหนักตัวกลางเนาะเราไม่เจาะหมดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอ่อนนะครับ ผม ก็ทำเป็นตัวช่วยรับน้ำหนักตัวกลาง จะหนาหน่อย แล้วก็ขยับไฟมาเป็นหน้าหลังนะครับ ผมจะมีหลอดไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยว พอไฟเสร็จน้องๆทีมงานก็จะปิดด้านบนแล้วนะครับ ด้านบนก็จะปิดเป็นคล้ายๆระแนงเหมือนกัน คล้ายตัวนี้นะครับคำว่าระแนงก็ประมาณนี้ จะมีการปิดด้านบนนะครับ แล้วก็ปิดหัวตรงนี้นะครับ เดี๋ยว วัดทำสีเสร็จนะ เดี๋ยวผมพามาดูอีกทีหนึ่งว่าตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ราคายังไม่สรุปนะครับสำหรับเคาน์เตอร์บาร์นะครับ มีลูกค้านะครับที่ สั่งบ้านกับเราไว้ก็สนใจอยู่นะครับ แต่ผมก็ยังสรุปราคาให้ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับผม ขอเป็นตอนเดี๋ยวผมทำเสร็จครบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปราคาให้นะครับผม เป็นของพี่บุงกีนะครับ พี่บุงกีก็ เป็นแนวเดียวกันแบบเดียวกันตัวนี้2เมตร แต่ของพี่บุงกีเอามา3เมตรนะครับ แล้วก็กั้นตัวนี้เหมือนกัน นะครับ เห็นพี่บุงกีบอกว่าก็อยากได้เคาน์เตอร์บาร์นะครับ เดี๋ยวก็รอชมตอนเสร็จนะครับว่า รูปร่างจริงๆของเขาเวลาเสร็จทำสีแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้น้องๆก็ กำลังไล่ เก็บงานนะครับ ในส่วนของเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่า เราต้องใส่ใจทุกมุมนะครับ เพราะว่าเวลาลูกค้าเอาไปใช้งานจริงๆนะครับอย่างเงี้ยเราก็หม้อปิดให้นะครับ เนี่ยเราเดินขอบให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวบน อันนี้เป็นตัวหย่อนสายนะครับ เดี๋ยวสายลงมาก็ จะเป็นปลั๊กอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมทำปลั๊กตรงนี้ให้นะครับผม สะดวกนะครับ เพราะว่าเคาน์เตอร์บาร์ก็อาจจะต้องใช้ไฟ แล้วมีปลั๊กเสียบแล้วก็มีสวิตช์นะครับสำหรับตรงนี้ ด้านในก็จะบานนี้ไม่แคบนะครับสำหรับมุมนี้เลยไม่แคบเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเค ด้านล่างโล่งนะครับ เพราะว่าลูกค้าอยากได้เป็นโล่งล่างนะครับผม ไม้ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับหลังนี้ เดี๋ยวเวลาทำสีเสร็จก็จะเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ โครงสร้างรัดคอตัวใหญ่นะครับ ก็อยู่ประมาณ 12 เซนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 12 เซน ถือว่ากว้างแล้วก็โตพอสมควรนะครับ แล้วก็ 12 ทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็ 12 เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมดึงให้ดูดีกว่านะครับ นี่นะครับ 12 เซนนะครับผม ก็ถือว่าโอเค ตัวใหญ่พอสมควรนะครับผม ตอนนี้รายละเอียดก็ ค่อนข้างจะครบแล้วนะครับผมเหลือการทำสีนะครับ การขัดเพื่อที่จะทำสีตอนเย็นเนี่ยก็ต้องไล่เก็บทุกมุมนะครับ ไล่ขัดไล่ อุดรูนะครับที่ เราอาจจะมองผ่านไปนะครับไม่เห็นนะครับว่า รูอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไล่ทั้งตัวบ้านและก็ตัวระเบียงทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งนอกข้างใน มุมนี้ครับ เดี๋ยวผมมาไลฟ์สดให้ดูอีกทีหนึ่งวันที่มีสีมีฝ้านะครับ แล้วก็มีกระเบื้องนะครับ ผมเดี๋ยวผมพามาชมอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเดี๋ยวตอนนี้ก็ทีมงานจะได้ลงงานแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายแล้ว เพราะว่าทำตอนไลฟ์สดไม่ได้นะครับ เสียงดัง นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดหน้านะครับว่า ความคืบหน้าของงานเราจะเป็นประมาณไหนนะครับ ผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ